ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอนำเสนอ 5. เทพผู้อุปถัมภ์หนุนช่วยคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คนมีองค์จะมีโชคลาภร่ำรวยอย่างคาดไม่ถึงในปี 2567 นี้ ก่อนที่ท่านจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ สำหรับท่านที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ และคนที่มีองค์ ในปีนี้มีองค์เทพเทวาทั้งหลาย จะมาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูท่าน มาช่วยเสริมดวง เสริมโชคลาภ ช่วยคุ้มครอง ปกปักรักษาท่าน ให้ความร่ำรวยสมปรารถนา และร่ำรวยอย่างคาดไม่ถึงในปีนี้ สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ และมีองค์ ดวงจะพุ่งแรงกว่าปีที่ผ่านๆมา เพราะหลายท่านประสบความยากลำบาก ชีวิตติดๆขัดๆ เงินไม่สะพัด โดนโกงบ้าง โดนหักหลังบ้าง จากปีที่ผ่านๆมา แต่พอเข้าสู่ช่วงหลังเมษายนนี้เป็นต้นไป หลายๆท่านก็จะเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามา มีข่าวดีเข้ามาในชีวิต แต่หลายท่านยังไม่ดีอยู่ อาจเป็นเพราะบางทีให้ท่านไปทำบุญอาบน้ำมนต์หรือเสริมดวงชะตาตามศรัทธาของท่าน โดยในปีนี้ให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอบารมีองค์เทพเทวา ขอพรท่าน โดยการนั่งสมาธิ สวดมนต์ หรือทำบุญแล้วถวายบุญแก่ท่าน แล้วเมื่อถวายบุญแก่ท่านแล้ว ก็ขอให้ท่านช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูเราด้วย เสริมดวงเราด้วย ทำอย่างนี้ตลอดปี แล้วมาดูกันว่าดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน องค์เทพที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยเสริมในเรื่องของการงาน การเงินของคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ และคนที่มีองค์มีดังนี้ 1. พระอินทร์หรือพระอมรินทร์ ถือเป็นเทพปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และมีศักดิ์เป็นหัวหน้าของเหล่าเทพทั้ง 6 ชั้น พระอินทร์ในตำนานของเทวกำเนิดนั้น ถือเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในสวงสวรรค์ มีหน้าที่ในการปกครองเหล่าเทวดา เทพบุตร เทพธิดาทั้งหลาย เป็นเทวดาที่เต็มไปด้วยบุญญาธิการและบารมีสูงสุด เป็นเทวดาที่มีหน้าที่ปกปักคุ้มครอง ดูแลพระพุทธศาสนา ให้ครบ 5,000 ปี เป็นตัวแทนหรือสัญลักษณ์ของบุคคลที่ปกป้องคุ้มครองคนดี มีคุณธรรม โดยเฉพาะบุคคลที่มีศีลธรรม เป็นพุทธมามกะที่ดี อีกกรณีหนึ่ง ซึ่งคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หรือคนที่มีองค์นั้น ในปีนี้จะได้รับอำนาจวาสนาสูงสุด ได้เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะความรู้ความสามารถของตัวเอง และยังเป็นที่ยอมรับเคารพนับถือ ชื่นชมในความสำเร็จของคุณได้เป็นอย่างดี 2. พระนารายณ์ทรงสุบรรณ พระนารายณ์ทรงสุบรรณเป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ หนึ่งในพระตรีมูรติ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งผู้พิทักษ์รักษา ปกป้องคุ้มครอง และปราบปรามขจัดภัยพิบัติให้กับโลกและสวงสวรรค์ ยิ่งได้พญาครุฑหรือสุบรรณมาเป็นพาหนะอีกแรงหนึ่ง ก็ยิ่งส่งเสริมทำให้อำนาจวาสนา บารมีของพระนารายณ์นั้นยิ่งใหญ่มากขึ้น และจะคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ และคนที่มีองค์ในปีนี้ในเรื่องของความร่วมมือระหว่างบุคคลและทีมงาน ที่จะนำพาไปซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอย่างมั่นคง และประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด 3. พระพิฆเนศทรงหนู พระพิฆเนศทรงหนูนั้นเปรียบเสมือนการเริ่มต้นตัดสินใจในเรื่องราวที่กำลังลงมือทำหรือมีเป้าหมายที่ชัดเจน ซึ่งการเริ่มต้นในปีนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงมาก นอกจากนี้ลักษณะของหนูนั้นหมายถึงเรื่องของความขยันไม่หยุดนิ่ง การเดินทางไปทุกๆที่ การหากินได้หลายช่องทาง และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเยี่ยม จึงเหมาะกับงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร ประสานงานทั่วๆไป พระพิฆเนศทรงหนูจะช่วยอุปถัมภ์คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ และคนที่มีองค์ในปีนี้จะทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการใช้ชีวิตในทุกๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องของงาน การศึกษาหรือการเดินทางไกลทุกประเภท จะประสบความสำเร็จสูงกว่าปีที่ผ่านๆมา 4. พระเทวฤาษี พระเทวฤาษีนั้นเป็นกลุ่มฤาษีมุ่งเน้นในเรื่องของการบำเพ็ญเพียรตบะ อันเกิดจากการทำสมาธิ การเดินจงกรม เพ่งกสิณ สวดมนต์หรือร่ายพระเวท เพื่อศึกษาให้เข้าถึงธรรมะและฌาน สมาธิ อันเป็นการบำเพ็ญจิต เพื่อให้หลุดพ้นหรือก้าวเข้าสู่การบรรลุธรรมขั้นสูง คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ และคนที่มีองค์ในปีนี้ ทางด้านการศึกษาหรือการสอบแข่งขัน ทำให้มีการประสบความสำเร็จในเรื่องราวต่างๆของชีวิตนั้นสูงขึ้นตามลำดับ เพราะมีคนคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาที่ดี 5. พระเกศมงคล พระเกศมงคลถือเป็นเทวดาที่มีหน้าที่คุ้มครองพระพุทธศาสนา และมนุษย์ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม อีกนัยยะหนึ่งถือเป็นตัวแทนของเทวดา ที่จะปกปักรักษามนุษย์ทุกผู้ทุกนามบนโลกใบนี้ เลยเป็นสัญลักษณ์ของพระองค์เจ้าที่หรือพระสยามเทวาธิราช ในทางโหราศาสตร์นั้นเรียกพระเกศมงคล อีกชื่อหนึ่งว่า ดาวพระเกศซึ่งหมายถึงเรื่องของบุคคล ที่ได้รับการคุ้มครอง ปกปักรักษาจากเทวดาในทุกๆด้าน และยังหมายถึงเรื่องของการออกบวชหรือการประพฤติปฏิบัติธรรมอีกด้วย ดังนั้นพระเกศมงคลจะคอยช่วยเหลือคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ และคนที่มีองค์ในทุกๆด้านของชีวิต ปกปักรักษาคุ้มครอง และส่งเสริมให้ชีวิตของคุณ ประสบแต่ความสุข ความเจริญ และความสำเร็จอย่างงดงามเป็นอย่างดี และตอนนี้ทุกๆท่านก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่า เทพที่จะมาอุปถัมภ์ในปีนี้จะเป็นเทพองค์ไหนบ้าง แล้วจะช่วยส่งเสริมคุณในด้านไหน อันนี้คุณผู้ฟังสามารถจะนำไปพิสูจน์ได้ โดยการที่คุณผู้ฟังตั้งจิตทำบุญถวายให้ท่าน คุณผู้ฟังอาจจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนตามที่ขอไปนะครับ และนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ครับ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้รวบรวมเรียบเรียงเรื่องราวดีๆ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ